ก่อนอื่นนะคะเพื่อนที่เราจะไปทำการดูรายละเอียดกันนะคะแอดมินนะคะก็ฝากกดติดตามเพจ งานออนไลน์ได้เงินจริงด้วยนะคะ ในเพจนะคะเพื่อนๆก็จะมีเกี่ยวกับการแนะนำงานออนไลน์ต่างๆนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลกันก่อนได้นะคะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ NY_MakeMoney Channel นะคะกลับมาพบกับนิกกี้คนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิกกี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ หาตังเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะที่เราจะไปทำการดูกันนะคะนิกกี้นะคะก็ฝากกด subscribe นะคะช่อง NY_MakeMoney Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะให้นิกกี้ขยันขยันนะคะ ออกมาทำคลิปแบ่งปันการหาเงินบนโลกออนไลน์ให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะแล้วไม่รอช้าเราก็ไปทำการดูกันเลย โอเคสำหรับใครนะคะที่มีแอป True Money Wallet นะคะ ถือว่าเป็นโชคดีของคุณแล้วนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่มีนะคะเพื่อนๆต้องบอกว่าถ้าไม่ทำการสมัครนะคะ ถือว่าคุณพลาดโอกาสในการที่จะหาเงินบนโลกออนไลน์ ไปอีกหนึ่งช่องทางฟรีๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีนะคะ สามารถไปสมัครกันได้ฟรีๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวิธีการนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็กดเข้ามาที่หน้า True Money Wallet ของเรานะคะ แบบนี้เลยนะ อย่างหน้าของนิกกี้นะคะอ่าจากนั้นนะก็ให้เพื่อนนะคะทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะจ๊ะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ นี่นะคะมันจะอยู่ตรงหน้านี้นั่นเองนะ แต่สำหรับของใครเนี่ยที่เลื่อนลงมาแล้วไม่เจอนะคะ เพื่อนนั่นแสดงว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ได้ล็อกอินนะเลื่อนลงมามันจะไม่เจอกิจกรรมลุ้นรับรางวัลนั่นเองนะคะ ก็วิธีการนะคะเพื่อนให้เรากดเข้าไปเลยเห็นไหมเขาจะมีรายละเอียดบอกว่าฉลองคลายล็อกดาวน์แจกโชคเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทไปฟรีนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราต้องไปรีบลุ้นกันเลยนะคะเพื่อนๆโอเคกดเข้าไปเลย เมื่อเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะคะเขาก็จะมีกติกาการร่วมสนุกให้เราลุ้นรับของรางวัลนั่นเองนะคะเพื่อนก็อ่านกติกาก่อนได้นะคะเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งนะเขาบอกว่าสามารถเลือกรางวัลที่ชอบนะคะ ได้มากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะอันที่สองนะ เรานะคะต้องทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์นะคะเพื่อนย้ำแค่หนึ่งสตางค์นะ เข้าไปตามระบบเขานะคะ เดี๋ยวเราทำยังไงนิกกี้จะทำให้ดูนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นิกกี้บอกว่าฟรีนะคะ มันฟรีจริงๆนะคะเพื่อน เพราะว่าไอ้ที่หนึ่งสตางค์เนี่ยที่เว็บเขาให้โอนเข้าไปเนี่ย เพราะว่าเขาจะเหมือนเป็นการตรวจสอบการทุจริตนะคะ ให้เรายืนยันเนาะว่าเออเราไม่ได้ทุจริตไม่ได้โกงอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมานี่เห็นไหมเขาบอกว่าขั้นตอนที่สามเนี่ยพอโอนเข้าไปปั๊บรับเงินคืนหนึ่งสตางค์ทันทีนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันเฉยๆนะคะ เพื่อนพอโอนไปปั๊บก็จะคืนให้เราทันทีเลยนะ ต่อมานะคะเมื่อ เราโอนเงินแล้วก็ยืนยันเสร็จปั๊บนะคะทำตามขั้นตอนเขาถูกต้องหมดแล้วนะคะก็แค่รอผลประกาศผู้โชคดีในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นั่นเองค่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็เหลือระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมแค่หกวันกับอีกแค่ยี่สิบสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะถ้าใครมีแอป True Money Wallet เนี่ยก็ต้องรีบๆเข้ามาเล่นกันเลยนะคะเพื่อนๆเผื่อเราจะเป็นหนึ่งผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเงินสดฟรีในนั้นด้วยนะจ๊ะโอเควิธีการนะคะก็เลื่อนลงมานะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีให้เรานะคะเลือกชิงโชคสามรางวัลเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกชิงโชคได้หมดเลยนะคะอันนี้เนาะอ่ะอันแรกนะคะเขาบอกว่ารับเงินเข้า True Money Wallet นะคะเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทเลยนะคะเพื่อนหูซึ่งเยอะมากเลยนะคะเป็นจำนวนหนึ่งรางวัลนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะร่วมเล่นนะคะก็กดได้เลยนะคะเพื่อนกดเข้าไป นี่นะคะแล้วก็เราก็อ่านรายละเอียดที่เขาแจ้งก่อนนะคะเขาบอกทำการโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชี True Money Wallet ที่ระบบกำหนดไว้นะคะในหน้าต่อไปได้ทันทีเมื่อทำรายการโอนเงินสำเร็จนะคะคุณก็จะได้รับเงินโอนคืนกลับทันทีนั่นเองนะเราก็กดโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลได้เลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะ อ่ะเข้าสู่ระบบก่อนนะคะถ้าใครจะโอนเงินนะเพื่อเป็นการยืนยันบัญชีก่อนที่จะโอนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็กดเข้าไปเลยนะคะ อ่านี่เขาก็จะเด้งมาหน้าบัญชีที่ให้เราทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์เข้าไปนั่นเองนะคะเนี่ยมีบัญชีของ True Wallet นะคะแล้วก็จำนวนเงินก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ก็จะเป็นข้อความนะคะรู้รับเงิน ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รับเงินคืนภายหลังทันทีที่เราโอนนะคะเพื่อนๆก็กดโอนเงินได้เลยนะคะ อ่านี่นะคะแล้วก็ให้เราทำการกดยืนยันการโอนเลยจ้า นี่นะคะก็สำเร็จแล้วนะคะที่เราโอนเข้าไปหนึ่งสตางค์นะก็กดเรียบร้อยนะคะเพื่อน จากนั้นนะคะก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะเขาบอกว่าขอบคุณที่ร่วมสนุกนะคะคุณได้กดรับสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วรอประกาศผลวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเวลาหกโมงผ่านทาง Facebook True Money นั่นเองนะคะเพื่อนก็ไปติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวนิกกี้จะขึ้นมาให้ด้วยนะ ให้เพื่อนคนไหนที่ร่วมลุ้นสนุกรับรางวัลไปด้วยเนี่ยไปกดติดตามเพื่อรับแจ้งข่าวสารนะคะ อ่าต่อมานะคะเพื่อนเนี่ยเขาบอกให้ทำการยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัยนะคะไปอีกขั้นตอนหนึ่งด้วยนะด้วยการถ่ายบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สแกนใบหน้านะแล้วก็เข้าไปที่เมนูชั้นนะคะแล้วก็เลือกระดับการยืนยันตัวตนได้เลยนะคะก็กดยืนยันตัวตนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ถ้ากดเข้ามาเขาก็จะบอกว่าคุณผ่านการยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ด้วยวิธีการถ่ายรูปบัตรประชาชนและสแกนใบหน้านั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนใน True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีเราด้วยเนาะ แล้วก็เพื่อจะได้มาลุ้นรับรางวัลด้วยเนาะ โอเคนะคะ ก็ไปยืนยันตัวตนกันได้นะ ก็กดกลับเลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะเพื่อนเราก็จะไปกดลุ้นรับรางวัลระดับที่สองกันนะคะเพื่อนก็กดไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะ เลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าไปที่กิจกรรมเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อน อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมา อันนี้เรากดลุ้นรับไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็กดได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อคนนะคะ เพื่อนๆ ต่อมาจะเป็นระดับที่สองนะระดับที่สองนะคะ เขาบอกว่ารับเงิน ห้าร้อย บาทเข้า True Money Wallet เลยนะคะ จำนวน ยี่สิบ รางวัลเลยนะคะ เพื่อนโห ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ เพื่อนๆ เผื่อเราจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับนะคะ โอเค เรากดเข้าไปเลยนะคะ อ่า เสร็จปั๊บแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนโอนหนึ่งสตางค์เข้าไปนะ ลุ้นเงินรางวัล ห้าร้อยเองนะคะ อ่า กดยืนยันการโอน แล้วก็ยืนยันการโอนได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาโผล่หน้านี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะ โอเค ทีนี้นิกกี้ก็ยืนยันลุ้นรางวัลระดับที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมายืนยันระดับสุดท้ายนะ ก็คือระดับที่สามกันนะคะ กดไปที่หน้าหลักนะคะ เพื่อนๆเหมือนเดิมเลยนะ ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ก็กดมานี่ลุ้นรับรางวัลนะ นี่นะคะ ระดับที่สามนะ เนี่ยเขาบอกว่ารับเงิน หนึ่งร้อย บาทเข้า True Money Wallet นะคะ จำนวน ห้าร้อย รางวัลเลยนะคะ เพื่อนหูเยอะนะ เยอะนะคะ เพื่อนถือว่าเยอะอยู่นะ ห้าร้อย รางวัลเนี่ย ก็กดลุ้นเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อนกดเลยนะ อ่า กดลุ้นนะคะ นี่นะคะ กดโอนเงินเหมือนเดิมนะคะ ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพื่อน ยืนยันการโอนได้เลยจ้า กดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ปั๊บ ก็กดยืนยันตัวตน อ่า เรียบร้อยนะเฮีย แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นการกดส่งนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทั้งสามระดับนะ แล้วก็วิธีการดูบันทึกกิจกรรมนะคะ ที่เราทำการโอนเงินไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อนเราก็สามารถมากดดูตรงข้อความได้นะคะ กดเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย บันทึกกิจกรรมล่าสุดนะคะ ที่เราโอนเงินหนึ่งสตางค์เข้าไปเพื่อลุ้นรับรางวัลนั่นเองนะคะ ทั้งสามระดับนะ มันก็จะมาถูกบันทึกไว้ในนี้นะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะเผื่อใครที่แบบสงสัยว่าเอ้ยกูทำสำเร็จหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาดูตรงบันทึกตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะส่วนต่อมานะคะ ถามว่าแล้วเงินที่เราโอนไปหนึ่งสตางค์นะคะเขาจะโอนกลับมาจริงหรือเปล่านะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มากดที่รายการนะ นี่นะคะ ก็เลื่อนลงมาเลยนะเนี่ยเห็นไหมประวัติการทำรายการเนี่ยเราโอนเงินให้แคมเปญทูใช่ไหมเป็นเงินหนึ่งสตางค์เพื่อลุ้นรับรางวัลเขาก็โอนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเพื่อนโอนเข้าปั๊บเขาก็โอนกลับมาทันทีเลยนะคะนี่นะคะเห็นไหม สามครั้งที่เราโอนเข้าไปเนี่ยก็โอนกลับมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืนนะคะ เพื่อนๆเขาก็ทำตามกติกาของเขาเลยนะ โอเค ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่กดเพื่อร่วมรุ้นกิจกรรมเพื่อรับเงินสดฟรีเข้า True Money Wallet ของเรานั่นเองนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพื่อนๆจะต้องไปยืนยันตัวตนก่อนนะ วิธีการยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อนก็ให้เพื่อนๆนะคะ ก็มากดที่ชั้นได้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่สมัครใหม่เข้ามาเลยเนี่ย เขาจะขึ้น pop-up แจ้งเตือนนะคะ ให้เรายืนยันตัวตนก่อนนั่นเองนะ ใครที่สมัคร True เข้ามานะคะ จะต้องยืนยันตัวตนทุกคนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีของเรานั่นเองนะคะ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ย ก็สามารถนะคะ หาดูวิธีสอนใน YouTube ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่สำหรับคลิปนี้นะนิกกี้ไม่ได้มาสอนวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ โอเค ก็ขอให้ใครนะคะที่ดูคลิปนี้ของนิกกี้นะคะ ขอให้ได้รับรางวัลกันทุกๆคนเลยนะคะ รวมถึงตัวนิกกี้ด้วยเนาะ โอเคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อรับเงินสดใน True Money Wallet นะคะ เพื่อนเหลือเวลาอีกแค่ หก วันเท่านั้นนะ ไปเล่นกันนะคะ เผื่อเราจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีด้วยนะคะโอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ นิกกี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้นิกกี้ขยันขยันออกมาทำคลิปแบ่งปันการหาเงินบนโลกออนไลน์ให้เพื่อนดูในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนอย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง NY_MakeMoney Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะ ให้นิกกี้ขยันขยันออกมาทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้ดูกันนั่นเองจ้า และสำหรับวันนี้นะคะนิกกี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Goodbye.